7:53 นาทีท่านผู้ชมความแน่นอนคือไม่แน่นอนและความไม่แน่นอนก็อาจจะเป็นความแน่นอนก็ได้ณขณะนี้3 กรกฎาคมเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
รัฐพิธีไม่แน่เหมือนกันว่าบ่ายวันนั้นอาจจะมีการประชุม
แล้วเลือกประธานสภาเลย
สภาผู้แทนแล้วเลือกเลยก็ได้หรืออย่างช้าก็จะไม่เกินวันที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
4มาใกล้เข้ามาเต็มที นี่ก็เลยขออนุญาตหยิบมติชนสุดสัปดาห์สักนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะ นี่ เขาพาดหัวว่ายังไงน้องไบร์ท
ก้าวเข้าสภาแต่ไกลจากทำเนียบเขาล้อคำว่าก้าวไกลค่ะ
ก้าวเข้าสภาแต่ไกลจากทำเนียบ แล้วก็มีตำรวจคนหนึ่ง เพ่รัก เพ่สวรักทิมเท่าไหร่เพ่สวโหวตมาเลย
เจ้าจิ๋วแต่งตัวเป็นตำรวจ
รักทิมเท่าไหร่เขียนมา โหวตมา ท่านผู้ชม มันก็เป็นประเด็นการเมืองซึ่งตอนนี้คึกคักเป็นอย่างยิ่งแล้วถึงขนาดที่เมื่อวานนี้ในพรรครัฐบาลบรรดาพรรค ขนาดเล็กผมเรียกอย่างนั้นคงไม่โกรธกัน ท่านเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหนึ่งเสียงจากเสรีรวมไทยแต่เสียงใหญ่ท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้ มารายงานตัวแล้วก็พูดถึงประเด็นขณะนี้เนี่ยต้องยอมรับที่เรื่องประธานสภายังไม่ลงตัว ที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีปัญหาอะไรยังไงก็ตามทีอยากให้ยึดมั่นไปตามเป้าหมาย ก็ยังเชื่อนะว่าสองพรรคยังทำงานร่วมกันได้ดี ไม่มีอะไรขัดแย้ง ประธานสภาทั้งสองพรรคตกลงกันได้แล้วส่วนนายกยังไม่มีใครไปคัดค้านคุณพิธา เมื่อตกลงกันได้แล้วเชื่อว่า
ทุกคนจะรักษาคำพูดและทำงานให้ประชาชน
ไม่ใช่วันนี้พูดแบบนี้พรุ่งนี้พูดอีกอย่างมันไม่ดี
สองพรรคตกลงกันแล้วก็ขอให้เป็นไปตามที่ตกลงเราต้องรักษาคำพูดไม่อย่างนั้นการจะไปสู่เป้าหมายมันลำบากจะทำให้เผด็จการคืนชีพกลับมาอีกจะเอาอย่างนั้นกันหรือ
จะเอาอย่างนั้นเหรอ
ผมดู นะทั้งสองพรรคนี้นะก็ทำงานร่วมกันได้ดีนะครับไม่มีอะไรขัดแย้งนี่แต่ในเบื้องต้นก็จะมีปัญหาในเรื่องประธานสภาอย่างที่พูดนะแต่สุดท้ายผมคิดว่าทั้งสองพรรคก็ตกลงกันได้แล้วนะครับใครจะเป็นประธานสภานะครับส่วนนายกรัฐมนตรีไม่มีใครไปคัดค้านคุณพิธาหรอกนะครับเมื่อตกลงกันได้ด้วยแล้วนะฮะก็ควร จะรักษาคำพูด นะครับ เราจะทำงานให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะวันนี้เราจะพูดอย่างนี้พรุ่งนี้เราจะพูดอย่างนั้นมันไม่ดีหรอกนะครับไม่งั้นการที่จะไปสู่เป้าหมายเนี่ยมันลำบากนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้ เผด็จการกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกนะจะเอาอย่างนั้นเหรอ
เสนอท่านสุชาติครับ ตรงนี้
เราก็ไปก้าวก่ายเขาไม่ได้ไม่รู้มันจะคิดยังไงจะพูดยังไงเราจะบอกเฮ้ยพลังประชารัฐคุณห้ามอย่างนู้นอย่างนี้มันก็พูดไม่ได้นะ มันก็แล้วแต่เสนอแต่เราก็ยึดมั่นของเราอะนะไม่วอกแวก
ขณะที่สิทธาธิวารี ไม่ได้เป็นสสครับท่านผู้ชมอันดับไม่ถึง